หน่วยการเรียนรู้ เด็กไทยยุคใหม่ เข้าใจโควิด -19 ตอน 3 สาระการเรียนรู้ย่อย การป้องกันโรคโควิด -19 ก่อนอื่น คุณครูหนิงกับคุณครูปูจะชวนเด็กๆมาล้างมือกันนะคะ
บ่อยๆล้างมือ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 บ่อยๆ ขอถามสักนิดขอถามสักนิดทำไมต้องล้างมือ อยากจะรู้อยากจะรู้ก็ขยับก็ขยับเข้ามาเลย จะเป็นยังไงจะเป็นยังไงถ้าเราไม่ล้างมือ จะมีเชื้อโรคต่างๆติดอยู่มันจะเข้าสู่ร่างกายเธอ ล้างแบบไหนดี ถึงจะถูกถูกถูกวิธี ไม่ยากเลยจริงๆเจ็ดข้อนี้ทำง่ายเหลือเกิน เริ่มที่ข้อที่หนึ่งเอาฝ่ามือมาถูกัน ข้อที่สองนั้นต้องเอาฝ่ามือถูหลังมือ ข้อที่สามต้องเอาฝ่ามือถูฝ่ามือ ข้อที่สี่ต้องเอาหลังนิ้วมือถูฝ่ามือ ข้อที่ห้าต้องถูนิ้วหัวแม่มือ ข้อที่หกเอาปลายนิ้วถูกลางฝ่ามือ และข้อที่เจ็ดถูวนรอบๆข้อมือ ทำประจำก็จะดีดีดี ล้างมือบ่อยๆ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 
สวัสดีค่ะเด็กๆ ค่ะวันนี้นะคะเรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องเด็กไทยยุคใหม่
เข้าใจโควิด -19 ค่ะ ตอนนี้เป็นตอนที่ 3 นะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเด็กๆในเรื่องของวิธีการป้องกันนะคะ เชื้อโรคโควิด -19 ค่ะ
ค่ะวิธีป้องกันนะคะการติดเชื้อโควิด -19 นะคะหนึ่งก็คือหลีกเลี่ยงการสัญจรไปในบริเวณที่มีคนแออัดนะคะเด็กๆ เช่นห้างสรรพสินค้าโรงภาพยนตร์หรือว่าผับหรือว่าบาร์ค่ะเด็กๆ2นะคะถ้ายังไม่ล้างมือนะคะเด็กๆก็ต้องล้างมือด้วยสบู่นะคะไม่ควรสัมผัสบริเวณ ตาจมูกแล้วก็ปากนะคะ3นะคะ หมั่นล้างมือให้สะอาดอยู่เสมอนะคะหรือว่าใช้เจลแอลกอฮอล์ก็ได้ค่ะเด็กๆเจลแอลกอฮอล์นะคะต้องมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์มากกว่า 70% ค่ะ
ค่ะ โดยเฉพาะนะคะตอนก่อนและหลังรับประทานอาหารนะคะ การเดินทางออกนอกบ้านและก็ก่อนสัมผัสใบหน้าของเรานะคะ 4. ควรใส่หน้ากากอนามัยนะคะ เพื่อป้องกันการแพร่เชื้ออยู่ตลอดเวลานะคะ ควรใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้านะคะ ตอนอยู่บ้านด้วยเช่นกันค่ะ เพื่อลดโอกาสการแพร่ระบาดของเชื้อในครอบครัวค่ะเด็กๆ
ค่ะเด็กๆ เมื่ออยู่นอกบ้านนะคะ เด็กๆไม่สะดวกที่จะล้างมือด้วยสบู่และก็น้ำนะคะ เจลแอลกอฮอล์ล้างมือนะคะ จึงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดในการฆ่าเชื้อโรคบนฝ่ามือของเรานั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะไปสัมผัสใบหน้านะคะ แล้วก็ จมูก ปากหรือว่าตานะคะ เดี๋ยวคุณครูนะคะจะพาเด็กๆมาดูวิธีการใช้เจล นะคะ เด็กๆค่ะหนึ่งนะคะ คือกดเจลลงบนฝ่ามือนะคะ เด็กๆ นี่ค่ะ สองนะคะคือนี่ค่ะถูฝ่ามือนะคะ ไม่ว่าจะด้านหน้าหรือว่าด้านหลังนะคะ ให้ทั่วนะคะ ประมาณ 15-20 นาทีนะคะ เด็กๆ แล้วก็ข้อ3นะคะก็คือปล่อยให้มือของเราแห้งแล้วก็ระเหยเจลระเหยไปเองนะคะ เด็กๆ โดยไม่ต้องล้างด้วยน้ำค่ะ
ค่ะ ส่วนวิธีสวมหน้ากากอนามัยนะคะ เด็กๆก็ควรจะล้างมือทุกครั้งก่อนที่จะสวมหน้ากากอนามัย ถ้าเด็กๆอยู่ที่บ้านหรืออยู่ในสถานที่ที่มีจุดบริการล้างมือ เด็กๆควรล้างมือก่อนนะคะ ถ้าไม่มีก็ควรที่จะใช้เจลแอลกอฮอล์อย่างที่คุณครูปูบอกนะคะ 2 ให้ด้านสีเข้ม หรือมันวาวนะคะ อยู่ด้านนอกนะคะ เพราะจะช่วยป้องกันน้ำนะคะ หรือว่าสารคัดหลั่งต่างๆ ที่อาจจะกระเด็นมาสู่เรานะคะ 3 ควรปิดให้คลุมปาก คาง และก็คล้องหูให้พอดีนะคะ กดลวดบนขอบบนนะคะ ให้สนิท กับสันจมูกของเด็กๆนะคะ แล้วก็พับพอใช้แล้วนะคะ อย่างที่คุณครูบอก เราจะควรจะพับและทิ้งกระดาษหน้ากากของเรานะคะ ลงในภาชนะที่มีฝาปิดนะคะ
ในภาชนะนะคะ
ล้างมือทันที เพราะอาจจะมีเชื้อโรคติดค้างอยู่บนฝ่ามือของเราค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะ เป็นวิธีการล้างมือที่ถูกวิธีนะคะ เด็กหรือว่าถูกต้องนะคะหนึ่งก็คือเทสบู่ลงไปในปริมาณที่พอดีนะคะ เด็กๆสำหรับมือทั้งสองข้างของเรานะคะ วิธีที่สองก็คือถูฝ่ามือทั้งสองเข้าด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็3นะคะ ถูหลังฝ่ามือแล้วก็ถูที่มือด้วยนะคะ ทั้งสองข้างสลับกันทั้งสองข้างนะคะ4นะคะ ใช้ มือนะคะ ถูร่องมือทั้งสองข้างนะคะ ประสานกันแล้วถูเข้าหากันนะคะ แล้วก็5นะคะ ใช้มือข้าง นิ้วขวาหมุนนิ้วโป้งข้างซ้ายนะคะ สลับกันทั้งสองข้างค่ะ แล้วก็ 6 นะคะ ใช้ปลายนิ้วมือ ถูวงกลมสลับทั้งสองข้างเหมือนกันค่ะ ฝ่ามือนะคะ ค่ะ แล้วก็วิธีที่ 7 นะคือล้างน้ำให้สะอาดค่ะ แล้วก็8นะคะคือเช็ดด้วยผ้าให้แห้ง แล้วก็สะอาดแล้วค่ะมือของเราค่ะ เดี๋ยวครูปูกับครูหนิงนะคะ มีเพลงมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ คือเพลง 7 ขั้นตอนล้างมือค่ะเด็กๆ
ค่ะ หรือว่าคำคล้องจอง 7 ขั้นตอนล้างมือนะคะ ที่เราเคยสอนเด็กๆไปค่ะ เรามาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ
ค่ะเด็กๆพร้อมหรือยังคะค่ะ ถ้าพร้อมแล้วมาทำพร้อมกันนะคะ 7 ขั้นตอนล้างมือ
ฝ่ามือถูเฉียง เปลี่ยนมาซอกนิ้ว ถูหลังมือซ้าย ถูหลังมือขวา ถูนิ้วมือซ้าย ถูนิ้วมือขวา นิ้วโป้งอีกท่า อย่าลืมถูกัน วนมือซ้าย วนมือขวา สุดท้ายแล้วหนา ถูรอบข้อมือ เด็กๆอย่าลืมหมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ เมื่ออยู่ที่บ้านหรือว่าอยู่ข้างนอกค่ะ
ค่ะเด็กๆวันนี้นะคะครูปูกับครูหนิงนะคะ ก็มีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆร่วมด้วยนะคะ
ค่ะ ด้วยการล้างมือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือว่าล้างมือด้วยสบู่ 7 ขั้นตอนนะคะ เด็กๆลองล้างมือให้คุณครูดู แล้วก็ถ่ายคลิปส่งให้คุณครูนะคะ ใต้คลิปวิดีโอวันนี้เลยนะคะ
ค่ะเด็กๆแล้ววันนี้นะคะครูปูกับครูหนิงก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย